จะทำยังไงผมคุยไม่เก่ง จีบไม่เป็นหรือว่าต้องเอาดอกไม้ไปมอบห่อทำไม่เป็น แล้วถ้าเกิดผมชอบผมควรจะบอกยังไงแล้วคนพูดไม่เก่งอย่างผมนั้นควรจะฟังบ้างไหมจะทำยังไงผมคุยไม่เก่ง จีบไม่เป็นหรือว่าต้องเอาดอกไม้ไปมอบห่อทำไม่เป็น แล้วถ้าเกิดผมชอบผมควรจะบอกยังไงแล้วคนพูดไม่เก่งอย่างผมนั้นควรจะฟังบ้างไหม จะทำไงได้ผมมันชอบมันเขินอายอายพูดก็ไม่ดีเท่าไรเวลาจะพูดมาเป็นแบบนี้ลิ้นมันพันทุกทีก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคุณนั้นได้ยินยังและคุณนั้นได้ฟังยังเสียงผมที่มันอยู่ในใจมันอาจจะไม่เคยดังได้โปรดช่วยตั้งใจฟังว่าผมนั้นจะพูดอะไรผมซ้อมบอกรักมาเป็นพันรอบหลงคุณจริงๆให้คุณรู้ไว้ถึงไม่ใช่ผู้ชายที่เธอชอบแต่ให้พูดจริงๆเธอคือ my type ยังโฟยังไหลไปตามรอบไม่ใช่ lazy ไม่มี warm light จีบไม่เป็นคุยไม่เก่งแล้วเธอจะฟังกันยังไงผมคุยไม่เก่ง จีบไม่เป็นหรือว่าต้องเอาดอกไม้ไปมอบห่อทำไม่เป็น แล้วถ้าเกิดผมชอบผมควรจะบอกยังไงแล้วคนพูดไม่เก่งอย่างผมนั้นควรจะฟังบ้างไหมจะทำยังไงผมคุยไม่เก่ง จีบไม่เป็นหรือว่าต้องเอาดอกไม้ไปมอบห่อทำไม่เป็น แล้วถ้าเกิดผมชอบผมควรจะบอกยังไงแล้วคนพูดไม่เก่งอย่างผมนั้นควรจะฟังบ้างไหมได้โปรดเถอะนะช่วยฟังผมหน่อย ผมมีคำหนึ่งจะให้คุณ ได้โปรดเถอะนะช่วยฟังกันหน่อย คือแบบว่าผมนั้นชอบคุณ บอกไปแล้วคุณรู้สึกยังไง คิดเหมือนผมบ้างไหมผมแค่อยากจะ make sure อ๋อไม่ว่าจะใช่หรือไม่คำตอบจะออกยังไงแต่ตอนนี้ผมไม่กลัว คุณทำให้ผมต้องหยุดนิ่งทำผมเขินจนแทบกลิ้งโลกหยุดหมุนโลกหยุดวิ่งทำให้หูของผมตอนนี้มันวิ่ง Oh shit ผมเป็นอะไร Oh no ยังไม่เข้าใจหรือมันอาจจะเป็นเพราะเธอคนเดียวจะทำยังไงผมคุยไม่เก่ง จีบไม่เป็นหรือว่าต้องเอาดอกไม้ไปมอบห่อทำไม่เป็น แล้วถ้าเกิดผมชอบผมควรจะบอกยังไงแล้วคนพูดไม่เก่งอย่างผมนั้นควรจะฟังบ้างไหมจะทำยังไงผมคุยไม่เก่ง จีบไม่เป็นหรือว่าต้องเอาดอกไม้ไปมอบห่อทำไม่เป็น แล้วถ้าเกิดผมชอบผมควรจะบอกยังไงแล้วคนพูดไม่เก่งอย่างผมนั้นควรจะฟังบ้างไหมจะทำยังไงก็คุยไม่เก่ง จีบไม่เป็น จะทำยังไงผมคุยไม่เก่ง จีบไม่เป็นทำไม่เป็นจะเอายังไงก็คนมันทำไม่เป็นนะ